สวัสดีปีใหม่ครับตาต้าโช้คอัพเปิดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ บรรยากาศหน้าร้านเต็มทุกห้อยครับพี่ เอาเริ่มที่คันแรกก่อนเลย เป็นตัวอย่างภาพบรรยากาศแบบ real ๆ คันแรก Toyota Vigo prerunner ครับ ชุดนี้ เป็นชุดโช้คหน้าแกน 16 มิล โช้คหลังแกน 20 มิล เฮ้ย มันจะใส่กันได้ด้วยเหรอ นี่เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน โช้คอยู่ตรงไหนอ่ะโช้คอยู่ตรงนี้ปะ อยู่ตรงนี้ นี่เลยครับ โช้คด้านหน้าแกน 16 มิล แกะออกมาจากกล่องก็จะมีสภาพเป็นประมาณนี้เลยห่อ bubble ไว้กันกระแทกไม่ให้โช้คเป็นรอยนั่นเอง ก็ตัวนี้เป็นแกน 16 มิลครับ ถามว่าเทียบกับโช้คเดิมแล้วเป็นยังไง รูปทรงต่างๆใหญ่ขึ้นกว่าเดิมประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักความหนืดเนี่ยเพิ่มมากกว่าโช้คเดิมถึงประมาณ 30% นี่เปรียบเทียบที่ตรงนี้เลยครับ จะเห็นได้ว่าโช้คเดิมเนี่ยครับรูปทรง จะ เล็กกว่า เทียบกันประมาณนี้ ส่วน feeling ล่ะเป็นยังไง ขากดขาดึงของตัวแกน 16 มิลเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะเหมาะกับรถบ้านๆขับทั่วไปขับนุ่ม ขับเน้นนุ่มขับสบายแต่ไม่ย้วยตัวนี้ แนะนำเลยครับพี่แกน 16 มิล แล้วน้ำหนักเป็นยังไงขากดเนี่ยครับจะไม่ได้ ยวบยาบมากขนาดนั้นแต่มีความนุ่มนวลอยู่ ส่วนขาดึงตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับพี่ หนึบอยู่แล้ว ประมาณนี้ นี่คือใช้น้ำหนักแบบว่าดึงแรงสุดนะครับพี่ แกน 16 มิลเป็นตัวเริ่มต้น ที่จะเอารถพี่อยู่ไม่ย้วยแน่นอนครับแถมนุ่มนวลมากกว่าตัวแกน 20 มิล ถามว่าเลือกตัวนี้ในราคาที่คุ้มๆดีหรือเปล่าตาต้องตอบว่าตัวนี้ถ้าเป็นรถบ้านตัดสินใจเลือกซื้อได้เลยครับพี่ ส่วนด้านหลัง เป็นตัวแกน 20 มิล นี่เลยครับ แกน 20 มิล เป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่ครับพี่เป็นตัวรุ่น S นั่นเอง แกน 20 มิลตัวด้านหลังมีให้เลือก 2 น้ำหนักด้วยกันนะครับพี่ตัวนี้จะเป็นรุ่น S แต่ถ้าหนึบๆหน่อยเอารุ่น R ครับพี่ รุ่น S หนึบ นุ่ม ไม่ได้กระด้าง ตัวนี้จะเหมาะกับสไตล์ที่ขับแล้วหนึบแน่นเกาะถนนสักนิดนึง หนึบมากกว่าตัวแกน16มิลเนาะ ก็แนะนำเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เลือกโช้คที่แบบว่าอยากได้หนึบๆแต่งแบบสปอร์ตสักหน่อย แกน 20 มิลรุ่น S ตัวนี้ขายดีมากๆเลยครับ ถือว่าขายดีที่สุดของ ตาต้าโช้คอัพเลยก็ว่าได้ โอเค ประมาณนี้สำหรับ Vigo prerunner ตัวต่อไปเป็นตัวรถตู้